เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านนายกสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ ท่านประธานและคณะกรรมการจัดงานสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ และก็ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ก็ก่อนอื่นดิฉันขอมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในการเดินการกุศลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาในวันที่สำหรับวันที่ 12 สิงหาคม 2555 นี้ ที่ทางสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในการจัดงานขึ้นในวันนี้นะคะ ซึ่งต้องเรียนคณะผู้มีเกียรติทุกท่านว่า วันนี้ปัจจุบันบทบาทสตรีไทยก็เป็นที่ยอมรับของสังคมในวงกว้างขึ้น ในความรู้ความสามารถของสตรี และการให้สตรีนั้นมีโอกาสได้ดำรงตำแหน่งสำคัญในระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ภาครัฐ หรือการบริหารประเทศต่างๆ ก็ถือว่าวันนี้สตรีมีบทบาทสำคัญในการที่จะร่วมทำงานกับสุภาพบุรุษในการที่จะพัฒนาประเทศ แล้วก็รวมถึงการที่จะร่วมกันในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และโดยเฉพาะวันนี้สตรีไทยก็ยังมีอีกบทบาทหนึ่งก็คือบทบาทของความเป็นแม่ ที่จะต้องมอบความรักความอบอุ่น แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัว ก็จึงเรียนว่า มีความรู้สึกชื่นชมนะคะ แล้วก็ในบทบาทต่างๆ แล้วก็รวมถึงพลังสตรีที่ถือว่าเป็นพลังที่สร้างสรรค์ในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมทัดเทียมกับท่านสุภาพบุรุษค่ะ สำหรับรัฐบาลเองนะคะ ก็มีนโยบายหลายๆนโยบายที่น้อมนำแนวพระราชดำริของสตรีในการ ให้บทบาทสตรีใน 4 ประการนะคะ แล้วก็รวมถึงการสนับสนุนสตรีไทยให้มีบทบาทในการพัฒนาประเทศอย่างเสมอภาค โดยเฉพาะในเรื่องของการปกป้องสิทธิสตรี หรือการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการคุ้มครองสตรีที่ถูกกระทำรุนแรงในครอบครัว หรือการให้โอกาส ที่จะเข้าถึงการศึกษาแหล่งทุน และสุขภาพสาธารณสุขนะคะ ซึ่งขณะนี้รัฐบาลก็ได้มีการต่อยอดการ สนับสนุนสตรีไทยด้วยการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้น ซึ่งกองทุนนี้ก็จะทำงานร่วมกับทุกกองทุนทุกภาคส่วน และก็ในส่วนของผู้นำชุมชนสตรีทั่วประเทศที่จะมาร่วมกันพร้อมใจกันในการที่จะทำอย่างไร ที่จะต่อยอดพัฒนาศักยภาพสตรี และส่งเสริมบทบาทของสตรีในทุกมิตินะคะที่จะเพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญที่จะเสริมในเรื่องของบทบาทของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นฐานะทางเศรษฐกิจความมั่นคงคุณภาพชีวิต แล้วก็สุดท้ายเมื่อทุกๆครอบครัวนั้นมีความสมบูรณ์ฉันก็เชื่อมั่นว่าเราจะร่วมกันในการต่อยอดความแข็งแรงของเศรษฐกิจไทยต่อไปในอนาคตนะคะ ซึ่งสำหรับการจัดตั้งของสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ ก็จากที่ได้ฟังวัตถุประสงค์การก่อตั้ง ก็มีความรู้สึกชื่นชมในสมาคมสตรีไทยดีเด่นที่ร่วมกันในการเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคุณภาพแล้วก็บทบาทของสตรีไทย ซึ่งรัฐบาลก็อยากเห็นหน่วยงานหลายๆหน่วยงานแบบนี้ที่ร่วมกันในการผนึกกำลังที่จะเสริมบทบาทหรือศักยภาพของสตรีในทุกๆมิตินะคะ แล้วก็ขอชื่นชมทางสมาคมที่ได้มีการจัดนะคะบทบาทเห็นความสำคัญของสตรีในวงกว้าง รวมถึงการเชิดชูเกียรติของสถานภาพของสตรีไทยที่ดีเด่นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและภาคภูมิใจในฐานะที่ดิฉันเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากเห็นสตรีไทยนั้นมีบทบาทโดดเด่นที่จะเสริมสังคมไทยของเราให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และรวมถึงการจัดประชุมสัมมนาที่จะเสริมความรู้เตรียมความพร้อมของสตรีไทยในการที่จะก้าว ไปสู่การความเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2558 ซึ่งรัฐบาลก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับทางสมาคม และก็ทุกๆองค์กรในการที่จะเสริมสร้างบทบาทเสรีภาพของสตรีค่ะ ก็ขอถือโอกาสนี้นะคะในการที่จะขอขอบคุณทุกหน่วยงาน เพราะว่าถือว่าวันนี้เรามีเจตนาสอดคล้องตรงกันในการน้อมนำพระกระแสพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในเรื่องของสตรีไทย 4 ประการ และรวมถึงการที่ แนวสตรีทุกหน่วยนั้นมีการสอดคล้องในเรื่องของเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพ.ศ. 2550 รวมถึงร่างแผนสตรีไทย พัฒนาสตรีไทยในช่วงของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่ 11 ที่มีจุดมุ่งหมายที่จะเสริมสร้างความเสมอภาคระหว่างหญิงชาย และส่งเสริมบทบาทของสตรีในการขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศในทุกๆมิติค่ะ ก็ขอขอบคุณและก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับพลังในการขับเคลื่อนของสตรีไทยที่เราจะร่วมกันทำงานเพื่อที่จะให้ประเทศไทยของเรานั้นก้าวไปอย่างมั่นคงค่ะขณะนี้ก็ถือว่าได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอเปิดงานการเดิน การกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2555 และขออำนวยพรให้การจัดงานครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และก็ขอให้พี่น้องสตรีไทยทุกท่านนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์สังคมไทยให้ก้าวหน้าสืบไปค่ะ ขอบคุณค่ะ